ผมหงอกกรรมพันธุ์ผมมันเส้นใหญ่ย้อมไม่ค่อยติด ต้องจัดอันนี้ LYO ของพี่หนุ่มกรรชัย แค่คุณฉีกซองออกมาผสมให้เข้ากัน แล้วเทใส่มือละเลงไปบนหัว เทคนิคเลยตรงผมสั้นๆเนี่ยถ้าเอามือละเลงนะมันจะติดผิวหนังนะ ให้เราใช้แปรงสีฟันเก่าๆค่อยๆปาดไปแบบนี้ คือปาด 3-4 ทีเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยดำเลย ทิ้งไว้แค่ 10 นาที แล้วเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างออกง่ายๆ เป่าผมให้แห้งสักนิดนึงนะแล้วทุกคนลองดูดิเป็นไงเฮ้ยถ้าเปรียบเทียบกับอันแรกแล้วทุกคนลองดูดิมันไม่มีเลยนะไอ้ที่แบบว่าแลบเล็กๆน้อยๆมีขาวบ้างดำบ้างนี้คือดำสนิทไปทั้งหัวเลย และจุดที่เป็นผมสั้นเนี่ยที่ย้อมยากๆทุกคนลองดูนะเป็นไง หูดำสนิททุกเส้นเลยแล้วไม่ติดหนังหัวด้วยดูดิข้างหูข้างหัว โอ้โห ผมดำแต่หนังหัวนี่ยังขาวปกติอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาใด ๆ เลย แล้วอันเนี้ยผมใช้มาตลอดแล้วก็รีวิวมาตลอด เพราะว่ามันไม่มีแอมโมเนียมันไม่แสบหนังหัวใครที่มีอาการแพ้พวกเนี้ยตัวเนี้ยก็ใช้ได้เลย แล้วคุณดูดิเจ้าของเขาคือใคร คือพี่หนุ่มกรรชัย ถ้าเขาทำของไม่ดีออกมานะ คุณเตรียมไปออกโหนกระแสได้เลยไม่ต้องกลัว 1 กล่องแบบเนี้ยมี 6 ซอง ผมใช้ 2 เดือนครั้งก็ใช้ได้เป็นปี แล้วคุณดูราคาวันนี้ดิ โอ้โห โคตรถูกอ่ะ130 กว่าบาท ตกแค่ซองหนึ่งประมาณ 22-23 บาทแค่นั้นเอง และย้ำนะครับว่าเป็นราคาโปรโมชั่นมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าหมดโปรแล้วนะ พิกัดตรงนี้เลยครับ